สวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA Online4ทุกคนครับ อยู่ผมจอนวันนี้กลับมารีวิวไอคอนกันอีกแล้วครับ ซึ่งวันนี้เป็นคิวของกองกลางสมองเพชรร่างเล็กชาวสเปน ผู้ซึ่งเป็นห้องเครื่องของบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปนนะครับในยุครุ่งเรือง เคยคว้าแชมป์ทั้งยูโร และก็แชมป์โลกมาแล้วด้วยกับทีมชาติสเปน และเขาจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากชาบี เออร์นันเดส วันนี้เป็นเรื่องราวของมิดฟิลด์ร่างเล็กผู้รับใช้บาร์เซโลนามาอย่างยาวนาน ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยทักษะการเล่นฟุตบอลกับพื้น นักเตะผู้ที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ มีทักษะการวางบอลที่แม่นยำราวกับจับวาง สายตาที่มักจะนำคู่แข่งอยู่1ก้าวเสมอ และความเป็นทีมเวิร์กนับว่าเป็นสิ่งที่โดดเด่นสำหรับมิดฟิลด์ร่างเล็กรายนี้สำหรับชาบี้ เออร์นันเดสเกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม ปี 1980 นะครับ ปัจจุบันอายุ 41 ปีแล้วครับ เกิดที่เมืองเทราซาครับในแคว้นกาตาลุญญาของประเทศสเปนครับ โดยตำแหน่งที่เขาเล่นคือกองกลางนะครับมิดฟิลด์นั่นเองสำหรับชีวิตของชาบี เอร์นันเดสเขาถือว่าเป็นสายเลือดและสาวกของสโมสรบาร์เซโลนามาตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยครับโดยคุณพ่อของชาบีครับเป็นอดีตนักเตะมาก่อนครับอยู่ในลีกรองของประเทศสเปนครับทำให้ตัวชาบีเองนะครับมีความชื่นชอบในฟุตบอลอยู่แล้วครับและทีมในดวงใจสมัยเด็กนั้นคือบาร์เซโลนานี่แหละครับผมและในที่สุดครับเขาก็เริ่มต้นเข้าสู่ศูนย์ฝึกฟุตบอลลามาซีอันเลื่องชื่อนะครับในปี 1991 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาอายุได้เพียงแค่ 11 ขวบเท่านั้นครับจากนั้นถัดมาในปี 1997 ในขณะที่ชาบี้อายุ 17 ปีครับเขาก็มีโอกาสได้ขึ้นมาทีมบาร์เซโลนาเบครับหลังจากนั้นเขาก็ต้องเดินตามรอยเหมือนกับนักเตะรุ่นพี่คนอื่นของสโมสรนั่นคือการต้องเล่นให้กับทีมสำรองของบาร์เซโลนาก่อนครับถึงจะมีโอกาสได้ก้าวเข้าไปเล่นให้กับชุดใหญ่โดยชาบีเนี่ยต้องเล่นให้กับทีมชุดเบอยู่ถึง 3 ปีเลยนะครับถึงจะได้ก้าวขึ้นไปอยู่กับทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวในปี 2000 ครับซึ่งแค่เพียงฤดูกาลแรกเท่านั้นนะครับที่เขาก้าวขึ้นไปเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลปี 1998 ถึงปี 1999 ชาบีก็คว้าแชมป์ลาลิกาสเปนมาครองเป็นครั้งแรกได้สำเร็จซึ่งในฤดูกาลนั้นเป็นยุคที่ทีมเจ้าบุญทุ่มมีหลุยส์ฟันเกาครับเป็นยอดกุนซือชาวดัตช์คุมทีมอยู่นั่นเองซึ่งกระจานหลุยนี่แหละครับที่เป็นคนดันให้ชาบี เอร์นันเดสก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนานั่นเองโดยตอนนั้นชาบีต้องเล่นเป็นกองกลางร่วมกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับซึ่งในเวลานั้นเป๊ปคือกัปตันทีมบาร์เซโลนานะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยตอนนั้นเปรียบเสมือนพี่เลี้ยงและก็เป็นครูนะให้กับชาบี เอร์นันเดสเลยทีเดียวโดยในช่วงแรกของอาชีพการค้าแข้งนั้นชาบี เอร์นันเดสยังไม่ได้เป็นนักเตะที่โด่งดังนะครับและก็ได้รับการยอมรับอย่างทุกวันนี้ครับเพราะด้วยสไตล์การเล่นของเขานั้นเรียกได้ว่าไม่ได้หวือหวาไม่โดดเด่นเลยครับเขาเป็นนักเตะที่เล่นง่ายครับจ่ายบอลแม่นซึ่งในตอนที่เขาก้าวขึ้นมาใหม่ๆนั้นยังไม่ค่อยมีการจดสถิติการส่งบอลในแต่ละนัดเหมือนอย่างทุกวันนี้ครับทำให้ชาบี้เนี่ยไม่ได้เป็นนักเตะที่โดดเด่นของบาร์เซโลนาในตอนนั้นนั่นเองครับแต่ทว่าชาบี้เริ่มมาเป็นที่ยอมรับและก็โด่งดังเป็นอย่างยิ่งในยุคที่บาร์เซโลนามีเป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาเป็นกุนซือในปี 2008 นั่นเองครับซึ่งการมาของเป๊ปนั้นทำให้ทีมอย่างบาร์เซโลนากลายเป็นยอดทีมในตอนนั้นเลยทีเดียวครับพวกเขาเนี่ยกวาดแชมป์ได้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก2สมัยแชมป์ลาลิก้า3สมัย จาก 4 ปีเท่านั้นครับที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาคุมทีม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกองกลางของบาร์เซโลนาเนี่ยถือว่าเล่นกันได้อย่างคล่องตัวที่สุดในปัตตภีเลยทีเดียวฮะ โดยเซอร์คิโอ บุสเกสครับเล่นเป็นตัวตัดเกม และชาบี เอร์นานเดสเล่นเป็นตัวเชื่อมเกมจากหลังไปหน้า ส่วนอันเดรส อิเนสตาเล่นเป็นตัวทะลุทะลวงแนวรับของคู่แข่งครับด้วย skill การเลี้ยงบอลที่พลิ้วไหวเลยฮะ บวกกับเลโอเนล เมสซี่นะเรียกได้ว่าโอ้โหลงตัวมากเลยครับยิงได้ถล่มทลายเลยทีเดียว และนอกจากเขาจะพาบาร์เซโลนาประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามแล้วชาบี้ เอร์นันเดสถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญที่ทำให้ทีมชาติสเปนครับก้าวขึ้นไปครองความยิ่งใหญ่ในระดับชาติในช่วงปี 2008 ถึง 2012 อีกด้วยครับเพราะว่าสเปนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในตอนนั้นเลยนะฮะโดยการคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครับหรือว่ายูโรได้ถึง 2 สมัยติดต่อกัน คือศึกในยูโรปี 2008 และก็ยูโรปี 2012 ครับและนอกจากนั้นสเปนยังกลายเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติได้สำเร็จอีกด้วยในปี 2010 ถ้าเกิดว่าใครยังจำกันได้นะฮะ โดยการเฉือนเอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปได้ 1-0 นะครับในนาทีที่ 116 จากอินเนสตานะซึ่งชาบี้เนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมชาติสเปนครองความยิ่งใหญ่ในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเล่นเป็นห้องเครื่องของทีมชาติสเปนครับเช่นเดียวกับตอนที่เล่นให้กับบาร์เซโลนานั่นเอง จากนั้นเขาก็อำลาทีมชาติสเปนในปี 2014 ครับหลังจากที่ล้มเหลวนะในศึกฟุตบอลโลกที่บราซิลที่พวกเขาต้องตกรอบแรกในทัวร์นาเมนต์นั้นอย่างน่าเสียดายครับ ชาบีเล่นกับบาร์เซโลนาจนถึงปี 2015 นะครับซึ่งถ้ารวมตั้งแต่เขาเล่นให้กับชุดเบแล้วเนี่ยก็รวมๆ 20 ฤดูกาล 20 ปีเลยทีเดียวครับและตั้งแต่ขึ้นทีมชุดใหญ่นะครับลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาไป 700 กว่านัดเลยทีเดียวครับอยู่มาอย่างยาวนานมากๆครับโดยผลงานหลักๆกับทีมบาร์เซโลนาเนี่ย 8 แชมป์ลาลีกาครับ 3 แชมป์โกปาเดเรครับ 6 แชมป์ซุปเปอร์โกปา 4 แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและอีก 2 แชมป์กับยูฟ่าซุปเปอร์คัพในปี 2009 กับ 2011 และฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพหรือว่าเป็นแชมป์นะฮะสโมสรโลกในปี 2009 กับ 2011 นั่นเอง เรียกได้ว่าคว้าแชมป์ทุกอย่างกับบาร์เซโลนาแล้วล่ะครับผมจนกระทั่งปี 2015 ครับอำลาทีมบาร์ซ่าครับออกมาค้าแข้งในตะวันออกกลางบ้างครับโดยเขาย้ายมาค้าแข้งกับทีมอัลซาดนะฮะทีมในประเทศกาตาร์ตั้งแต่ปี 2015 นั่นแหละครับซึ่งเขาก็มาเล่นอยู่กับที่อัลซาดนะครับถึง 4 ปีเลยทีเดียวก่อนที่จะประกาศแขวนสตั๊ดไปเมื่อจบฤดูกาล 2019 ที่ผ่านมานะครับและหลังจากแขวนสตั๊ดนะครับเจ้าตัวก็เริ่มต้นอาชีพการเป็นกุนซือเลยครับกับทีมอัลซาดนี่แหละฮะในช่วงกลางปี 2019 และจนถึงปัจจุบันนะครับ 2021 เนี่ยเขาก็ยังคุมอัลซาดอยู่นะครับโดยที่สาวกบาร์เซโลนาก็ลุ้นนะครับว่าต่อจากคูมันเนี่ยอยากจะเห็นชาบีนะครับกลับมาคุมบาร์เซโลนาดูบ้างนั่นเองนะครับผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ผลงานกับอัลซาดก็เรียกได้ว่าเป็นทีมลุ้นแชมป์ในลีกของกาตาร์เลยทีเดียวนะครับผมโอเคแล้วครับและนี่คือเรื่องราวของชาบี้ เออร์นันเดสนะครับที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะก่อนที่จะไปดูในเกม FIFA Online 4 เช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าในเกมเนี่ยจะโหดขนาดไหนนะครับสำหรับชาบี้ไอคอนนะครับจะคุ้มกับการรอคอยหรือเปล่าสำหรับสาวกบาร์เซโลนานะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะฮะ มาสักทีครับสำหรับชาบี้ เออร์นันเดสนะครับโอ้โหกว่าจะซื้อได้โคตรนานนะครับผ่านมาแบบ <laughs> 2-3 อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยนะครับก็มาดูหน้าตาก่อนนะครับโอ้โหดูครับโคตรเหมือนใส่ชุดบาร์ซ่าฤดูกาลนี้แล้วหล่อเหลามากๆนะครับโอ้โหเป็นความประทับใจนะครับผมตั้งแต่ได้มาเนี่ยผม บอกเลยว่าเล่นทุกวันนะครับเล่นทุกวันตั้งแต่ได้เข้ามาครับคือผมจะบอกว่าผมเห่อมากนะครับเอาลงทุกแมตช์นะหัวตกยังเอาลงเลยครับก็รูปร่างก็ไม่ได้สูงใหญ่มากนะสำหรับชาบี้ เออร์นันเดสนะครับผมสูงแค่170นะรูปร่างมาตรฐานนะน้ำหนักก็ไม่ถึง70นะครับผมเรียกได้ว่า ตัวค่อนข้างเล็กน่ารักนะ <laughs> ก็อย่างว่านะครับตัวนักเตะเขาไม่ได้เป็นคนที่รูปร่างโดดเด่นแล้วก็ความเร็วนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าคล่องตัวนะตัวนี้คล่องตัวเลี้ยงบอลดีนะครับครอบครองบอลได้เดี๋ยวแน่นอยู่นะครับมีความสมดุลที่เยอะนะซึ่งในไฮไลท์นี้นะครับผมจะเอาเขาไปเล่นในตำแหน่งของ CM นะเป็นตำแหน่งที่เขาเนี่ยเป็นแบบว่า main หลักเลยนะครับเล่นเป็นตัวแบบว่าคุมจังหวะเกมเลยนะครับเดินเกมเนี่ยแบบต้องผ่านชาบีเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นแผนนี้นะในไฮไลท์แผนนี้ซะส่วนใหญ่แล้วกันและจะมี 4-1-2-3 บ้างนะครับแล้วก็ 4-4 4-2-2-2 บ้างแต่ว่าน้อยนะครับส่วนมากจะเป็นแผนนี้นะครับแล้วก็นี่ครับถนัดขวา5ซ้าย4นะรูปร่างมาตรฐานน้ำหนัก67นะครับสูง170เท่านั้นนะครับค่า IP 25นะเท่ากับตอเรสเลยนะครับแต่ว่าค่าพลังเลเวล1ตอนที่ไม่ได้บวกโบนัส full team เนี่ย111เลยนะครับค่าพลังถือว่าสูงมากนะแล้วก็ราคาครับอยู่ที่ตอนนี้น่าจะ 35,000 ล้านและผมได้มาตอน 38,000 ล้านส่วนทักษะนิสัยนะครับจะมียิงลูกชิปนะครับได้ดีนะแล้วก็มี swerve นะครับผมส่งบอลจ่ายบอลผ่านบอลปั่นโค้งได้ดีนะ outside foot shot ครับยิงลูกไซด์ก้อยนะส่งลูกไซด์ก้อยดีครับแล้วก็เป็น playmaker นะตัวนี้แล้วก็ finish shot ครับสามารถจบสกอร์ด้วยลูกปั่นโค้งได้ดีครับแล้วก็ skill แฝงของเขานะเป็น leadership ด้วยนะหรือว่ากัปตันทีมนั่นเองนะครับอ้อลืมครับ skill move 4ดาวนะครับอันนี้ก็ถือว่าจัดว่าดีนะจัดว่าดีนะแต่ผมอยากได้5ดาวเหมือนปีโลมากกว่านะเพราะทรงมันคล้ายๆปีโลนะครับส่วนเรื่องค่าพลังเด่นๆคงจะไม่ใช่ความเร็วแน่นอนครับแต่ speed ต้นนี่ก็ให้มากำลังดีเลยนะฮะพร้อมกับการจบสกอร์นะครับพลังการยิงยิงไกลนี่ถือว่าดีมากเลยนะยืนตำแหน่งก็ดีนะครับส่งสั้นเนี่ยโห125เลยครับอ่านเกม117เปิดบอลก็ดีฮะส่งไกลฟรีคิกยิงโค้งเลี้ยงบอลนี่ไม่มีปัญหาเลยครับโอ้โหถือว่าโดดเด่นมากๆแถมยังมีค่าควบคุมบอลถึง126นะฮะโอ้โหโคตรเยอะนะครับสมดุลดีมากนะครับคล่องตัวด้วย นะแถมในเรื่องของเกมรับเนี่ยคล้ายๆทรงๆแบบไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะเกมรับแต่ก็มีค่าเข้าปะทะกับค่าเข้าสกัด110ขึ้นอยู่นะความแข็งแกร่งน้อยครับ199เท่านั้นเองนะครับ สไลด์ก็น้อยนะความอึดเยอะนะครับผมดุดันด้วยนะแล้วก็ควบคุมอารมณ์ดีนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดดีของเขาซึ่งถ้าเทียบกับปีโลแล้วเนี่ย ชาบี้เนี่ยน่าจะเร็วกว่าปีโลนะแล้วก็อาจจะคล่องกว่านะครับถึงแม้ว่า skill move จะ4ดาวนะปีโลจะเป็น5ดาวนะครับปีโลตัวใหญ่กว่านะฮะไอตัวสูงกว่านะครับแต่ก็ผมว่าชาบีเนี่ยมันถูกสเปคสายแบบคล่องตัวนิดนึงนะคล่องแบบ พลิกบอลอะไรอย่างงี้นะอาจจะดีกว่านะครับแต่เรื่องการยิงไกลเนี่ยอาจต้องให้ปีโลนะกับเรื่องแบบลูกนิ่งฟรีคิกอะไรเงี้ยดูแบบยิงง่ายกว่านะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ดีกว่าครับดูแบบนี้มันไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวไปดูว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับผมกว่าจะได้เล่นนะครับผมก็ต้องบอกว่าโอ้ยเติมไปเยอะนะครับ <laughs> ขายไปหลายตัวนะฮะแต่ก็โอเคนะถือว่าเล่นได้อินอยู่นะครับสำหรับชาบีมีความคล่องตัวนะครับ control ง่ายครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่มี skill เลี้ยงเนี่ยหรือว่าพวก long passer อะไรพวกนี้ครับแต่ว่าพอได้ลองเล่นดูแล้วนะฮะประสิทธิภาพประสิทธิผลของเขาเนี่ยถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากๆสำหรับสาวกบาร์เซโลนาอย่างผมนะแต่ก็อยากจะแอบมีแบบว่า skill technical dribbler อะไรพวกนี้สักนิดหนึ่งนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราก็คงจะไม่ได้แบบเอาชาบีบ้าเลี้ยงตะบี้ตะบันเข้าไปยิงอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับมันก็จะออกแนวแบบสไตล์แบบให้บอลแล้วไปอะไรอย่างงี้มากกว่านะเป็นตัวที่วิ่งหาพื้นที่ได้ดีครับและจังหวะนี้พลิกมาก็ได้ประตูเลยนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเขานะครับจังหวะหน้ากรอบเขตโทษก็อันตรายอยู่ครับโดยเฉพาะลูกปั่นนะครับผม <laughs> ลูกปั่นนี่โคตรโกงนะเต็มข้อเนี่ยจะไม่โกงเท่าไหร่แต่ปั่นนี่โกงมากครับและอาจจะได้เห็นนะครับในจังหวะหนีปั่นเสาแรกครับ เข้าไปอย่างสวยงามนี่ครับนี่คือชาบีถามว่ามีไม้เด็ดไหมมันก็มีอยู่ครับในเกมเนี่ยปั่นโค้งนี่แหละครับคือทีเด็ดของเขานะนอกจากการจ่ายบอลที่ฉมังแล้วโอ้โหเนี่ยจังหวะนี้อองลี รับมาเลยซัดซ้ายครับงั้นเลยจังหวะนี้ <laughs> แล้วมาที่หลุยส์เฮอร์นันเดสครับ หยุดจังหวะนี้หยุดรอเพื่อนหน่อยครับชาบีวิ่งมาครับแล้วก็ได้รับบอลมายังไงฮะยึกยักหาพื้นที่แล้วยิงเข้าไปครับก็ control ง่ายครับตัวชาบีนะถึงแม้ว่าจะให้มา4ดาวนะครับแต่ว่าความคล่องตัวเขาเยอะนะมันก็เลยแบบว่าดูไม่ได้เล่นยากอะไรจนเกินไปครับโดยเฉพาะการเล่นแบบสไตล์ชาบี้นะ มันให้แล้วไปอ่ะมันก็หาพื้นที่อะไรของมันนะครับโหแล้วจังหวะนี้หม่งเข้าไปเฉยเลยครับค่าหม่งบอลไม่เยอะนะไม่ถึง100นะครับ แต่เมื่อกี้คือ <laughs> น่าจะโล่งแหละเลยหม่งได้นะครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหโดนจิ้มครับแต่ปฏิกิริยายังดีอยู่ครับจ่ายบอลมาให้เดยองแล้วจังหวะนี้สอดเติมมาเท้าซ้ายยังไม่เข้าเลยครับโอ้โห ก็ตัวนี้ซ้าย4ขวา5เลยครับแต่ก็ไม่แย่นะสำหรับเท้าซ้ายยิงได้เรื่อยๆอยู่นะโดยเฉพาะจังหวะแบบสำคัญยิงไกลอะไรอย่างนี้ก็ซัดซ้ายก็โอเคอยู่ครับโอ้โหจังหวะนี้ก็ในกรอบนะ วิ่งไปดีใจกับเพื่อนครับ มาครับชาบีฮะอันนี้ตั้งแต่กลางสนามเลยนะมาดูนิดนึงครับเนย์ม่าร์ ชาบี้ยกมาเล่นๆครับแม่ตอกแตกกันไปครับค่อยๆเคาะไปครับผมก็เวลาที่เล่นแบบ ในเกมที่มีชาบี้อยู่มักจะแบบว่าเขาเรียกว่าอินกับติกิตาก้านะก็พยายามทำแบบนั้นอยู่นะครับแต่ส่วนมากก็จะกลายเป็นตะกุตะกากมากกว่าครับ <laughs> แล้วก็อีกข้อหนึ่งของชาบี้นะครับเป็นตัวที่วิ่งเติมเกมรุกได้ดีนะไป ในพื้นที่ว่างๆได้ดีนะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่หาช่องได้ดีว่างั้นเถอะนะครับก็เล่นแล้วรู้สึกว่ามันมีเขาอยู่ทุกที่เลยทีเดียวนะครับก็ในไฮไลท์ช่วงนี้น่าจะเป็นเท้าซ้ายนะอ่ะให้ดูจังหวะจบสกอร์เท้าซ้ายหน่อยครับซ้ายเนี่ยสำหรับผมเนี่ยก็ไม่แย่นะถือว่ายิงได้โอเคเลยครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ฉมังเหมือนเท้าขวาครับแต่ก็ไม่แย่ครับสำหรับผมนี่ ก็สำหรับจุดเด่นหลักๆนะครับที่ผมมองเห็นชัดๆเลยนะเป็นเรื่องการจบสกอร์ด้วยลูกปั่นโค้งนะครับค่าโค้งเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ยิงไกลพลังการยิงเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่แบบสูงด้วยนะพลังการยิงยิงไกลในเกือบ120นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแน่นอนสำหรับเรื่องการซัดไกลนะครับก็เป็นอีกจุดเด่นจุดหนึ่งครับที่ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะครับผมนี่ฮะ โอ้โหเสาแรกก็มาครับขึงอยู่นานนะจังหวะนี้กว่าจะตัดสินใจยิงครับ คือไม่ชัวร์ก็ไม่ค่อยกล้ายิงเท่าไหร่ครับและนี่ก็จังหวะแบบหักข้อครับ มาดูจังหวะนี้กันนิดนึงครับสำหรับจังหวะปั่นนะเสาแรกนะครับผมว่าหนึ่งเหตุผลที่มันปั่นโค้งได้ดีอาจจะเป็นเพราะมี finish shot นะครับทำให้จบสกอร์ด้วยลูกปั่นได้คมเหลือเกินครับเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งครับของชาบี้ที่ผมเห็นได้ชัดๆนะครับก็เอามาให้ดูกันนะครับหลายๆช็อตนะ ก็อาจจะไม่ได้ดุหรือเวอร์นะครับเท่ากับ คาเรนซีดอฟนะครับกองกลางชาวฮอลแลนด์หรือว่าเดวิดเบคแฮมครับกองกลางชาวอังกฤษนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูดีนะครับเท่ากับปีโลนะแต่ผมมองว่าแค่นี้แหละครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับสำหรับกองกลางที่มีชื่อว่าชาบี้ เอร์นันเดสนะฮะคือจริงๆในเกมเนี่ยมันแอบเวอร์ไปนิดหนึ่งนะครับที่จริงชาบี้ไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงทางด้านการยิงไกลหรือว่าพลังการยิงที่เยอะนะครับ <laughs> แต่ในเกมเนี่ยโอ้โหดูครับลูกปั่นโคตรโหดนะครับยิงเต็มข้อก็ดุเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดุเท่าที่แต่ตัวที่พูดมานะครับผม และจังหวะนี้ปั่น <laughs> ปั่นเป็นเข้านะฮะและเข้าแบบอย่างสวยด้วยนะ นี่ไงส่งบอลแบบเล่นท่าครับน้องๆ จ่ายมาครับเดโก้ มาได้มุมองศาดีแล้วนี่ครับ นี่คือไม่ผิดหวังครับสำหรับผมนะ ปั่นโกงครับ สำหรับชาบี จบสกอร์ผ่านไปครับมาดูเรื่องการจ่ายบอลกันบ้างครับจังหวะแทงโยนนะเปิดอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆไม่ผิดหวังเลยนะสำหรับชาบี้ไม่ว่าจะจ่ายด้วยเท้าขวาหรือเท้าซ้ายนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะเท้าซ้ายกันก็ยังจ่ายได้ดีอยู่นะครับแล้วยิ่งใครแบบมีทักษะเรื่องของส่งบอลแบบใช้ท่าอะไรอย่างงี้โอ้โหตอกส้นตอกอะไรนี่แบบอย่างไวนะครับแล้วแม่นด้วยนะก็เสริมความพลิ้วในการต่อบอลได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับจังหวะพลิกแพลงนะ และจังหวะนี้เปิดมาให้ตอเรสครับ ก็ <laughs> เปิดถึงแน่นอนนะครับแต่ว่าจะรอดไม่รอดยังไงนี่ <laughs> น่าจะอยู่ที่การเล่นของแต่ละคนเลยนะครับ นี่ก็รวบรวมมาให้ดูนะครับสำหรับยกบอลจ่ายบอลอะไรอย่างงี้นะก็เป็นตัวอย่าง simple นะครับเล็กๆน้อยๆนะ ถือว่าทำได้โอเคครับโดยรวม เปิดมุมก็ดีนะสำหรับชาบี้เป็นตัวที่เอาไปยืนเตะมุมได้ดีเลยนะครับแต่ผมว่าเท่าที่เล่นมานะ เตะมุมดีสุดตอนนี้ น่าจะเป็นปีแรดบวก5นะครับ <laughs> อันนั้นคือเตะมุมโคตรดีนะดีจริงนะครับก็สรุปโดยรวมนะครับในเรื่องของการจ่ายบอลนะภาพรวมทั้งเตะมุมทั้งอะไรด้วยนะถือว่าโอเคเลยนะผ่านอยู่นะน้ำหนักดี feel good นะครับคล้ายๆปีโล่เลยคล้ายๆตอนเล่นแบบปีโล่ซีดานนะครับประมาณนั้นครับถือว่าชื่นชอบมากๆแล้วพอได้เล่นชาบี้ที่ผมบ้าบ้าโยนบ้าอะไรเลยนะตอนที่แบบเล่นใน stream นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับได้อยู่ครับสำหรับ การ cross การจ่ายนะ work ครับ สำหรับเรื่องที่หลายๆคนกังวลนะครับนั่นคือความแข็งแกร่งนะครับผมก็จะมาพูดสรุปสั้นๆเลยนะครับว่าพอเบียดได้บ้างนะครับเพราะสมดุลมันดีมากๆและรูปร่างมันไม่ได้ผอมนะมันก็พอเบียดได้นิดหน่อยแต่ว่ามันเหมือนมันยื้อนิดนึงอ่ะแต่ว่าถ้าโดนหนักๆก็เสียบอลอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ค่อยเหมาะสำหรับเรื่องของการปะทะสักเท่าไหร่นักแต่ก็มีบางเหลี่ยมบางจังหวะที่พอยื้อได้บ้างนิดนึงนะครับก็ต้องรีบจ่ายแหละนะครับชนนานๆก็โดนอยู่ดีนะครับผมสำหรับชาบี้นี่ยิ่งน้ำหนักน้อยอยู่ด้วยนะครับมันก็สู้เขาไม่ค่อยได้หรอกครับแต่ว่าก็อาศัยแบบการจ่ายไวๆเอานะครับผมก็จังหวะนี้ก็เป็นจุดโทษเลยทีเดียว ในเรื่องของเกมรับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากรู้นะครับสำหรับผมเนี่ย มองว่ามันวิ่งไล่ได้โอเคเลยนะแต่มันไม่ได้เร็วมากนะครับคือถ้าเป็นเล่นในระดับสูงเนี่ยผมว่าไม่น่าจะไหวเท่าไหร่นะสำหรับชาบี้นะครับเอาไว้เล่นขำๆเนี่ยได้อยู่นะโดย body ของเขาด้วยนะครับโดยแบบว่าความเร็วของเขาด้วยนะมันไม่ได้จี๊ดจ๊าดหรือว่าเป็นสายที่แบบไล่วิ่งไล่บี้ไล่ชนอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าแน่นอนนะความอึดเขาเยอะนะเพราะฉะนั้นมันก็พอวิ่งไล่ได้อยู่นะครับวิ่งโซนวิ่งเขาเรียกว่าดักทางบอลเขาได้นะครับซึ่งมันก็มีข้อดีตรงที่ความอึดมันเยอะนี่แหละครับมันวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ทั้งเกมนะสำหรับชาบี้นะครับถึงแม้อาจจะไม่ได้เร็วนะแต่ก็พอแซะพออะไรได้ครับคล้ายๆเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเลยครับที่ชนอาจจะไม่ได้ดุมากนะชนไม่สุดเท่าไหร่ชนไม่ค่อยยุบแต่ว่า <laughs> อาศัยการไล่แซะไล่จิ้มเอานะก็ พอถูถ่ายได้ครับแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับในเรื่องของเกมรับนะฮะก็ประมาณนี้แหละนะหวังว่าทุกคนคงจะเห็นภาพนะผมนี่พยายามที่จะหาไฮไลท์มาให้ดูนะว่ามันประมาณไหนนะการวิ่งไล่ของมันนะครับสวิตตัวไปไล่บี้ดูครับดูเบียดเบียดมัน <laughs> ช่างลำบากเหลือเกินนะครับกว่าจะได้แต่ละลูกนะก็ประมาณนี้สำหรับเกมรับนะครับผม ก็สำหรับลูกจุดโทษนะครับหรือว่าฟรีคิกก็มีให้ดูเหมือนกันครับโดยผมก็อยากจะให้ทุกคนมาดูในจังหวะนี้เหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับกับจุดโทษนี้ครับดูฮะอองรีผมไปเสียบกองหลังเขาแต่ว่า ไม่ใช่กองหลังดิเป็นโทมัสปาเต้หรือเปล่านี่ครับดูภาพช้าครับอองรีไปเสียบ โทมัสปาเต้ครับแต่ว่าจานบอกนี่คือจุดโทษคือ <laughs> โคตรงงครับแต่ว่าก็ต้องยิงไงครับนะจังหวะนี้เป็นกระชับมิตรนะครับก็สำหรับจุดโทษนะครับขนาดผมแบบโหกดแบบขีดแดงเลยนะยังเข้าครับสำหรับชาบี้ก็ถือว่าน่าจะยิงดีแหละนะครับ แต่จังหวะให้จุดโทษนี้แบบแปลกไปนะ <laughs> โคตรแปลกอะผมไม่เคยเจอนะครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ 34.1 นะครับยืนคล้ายๆเบคแฮมนะนี่ซัดแบบ อัดเข้าไปนะครับเรียบร้อยครับอันนี้ยิงแบบกด L1 ด้วยนะมันก็เลยดูแบบว่า ดูแรงครับ ส่วนระยะนี้ใกล้ๆครับก็ตักเบาๆก็พอครับสำหรับชาบี้ เป็นสายปั่นเหมือนกับเบคแฮมครับแล้วก็ปีแลสนะ ยืนประมาณนี้เลยครับ 19.1 ก็มา <laughs> โหระยะโคตรใกล้ไม่เข้าครับ <laughs> ไปยิงเข้าระยะไกลนะก็แปลกเหมือนกันนะครับ เอาจริงผมยังเล็งไม่ค่อยเซียนนะสำหรับฟรีคิกสไตล์นี้นะ ยิงไปหลายลูกครับกว่าจะเข้านะแต่ละลูกนะครับ โคตรคม ประมาณนี้ครับสำหรับฟรีคิกถือว่าเยี่ยมยอดอยู่นะครับผมเป็นไงบ้างครับพอจะเห็นภาพการเล่น ชาบี้หรือยังครับว่ามันประมาณไหนนะครับบอกว่าทุกคนคงจะได้อะไรไม่มากก็น้อยกับการรีวิวครั้งนี้นะแล้วก็ถ้ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคะแนนความชอบนะครับชาบี้ตำนานทีมบาร์เซโลนาหรือทีมชาติสเปนนะฮะผมให้ที่9 เต็ม 10เลยกันนะครับโอ้โห สูงมากเลยครับพี่แน่นอนครับผมอวยอยู่แล้วครับตัวนี้นะก็ <laughs> เก่งสำหรับผมนะครับ <laughs> ผมชอบนะฮะอาจจะช้าไปหน่อยนะแต่ก็โดยรวมครับ <laughs> เล่นแล้วแบบ แหมมันทรงพลังเหลือเกินนะครับผมประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีบาย ฝากกดไลค์ด้วยนะ